สวัสดีมากๆกับผมเปรม Pree Pes นะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปดูรีวิวนักเตะโนเนมที่ชื่อว่าโจเอลสัน เฟอร์นันเดส นักเตะดาวรุ่งของ Sporting Lisbon อายุเพียง สิบเจ็ด ปีนะครับ นักเตะคนนี้นะครับเป็นเพียงแค่บอลขาว เล่นในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบแปด ครับ อายุเพียง สิบเจ็ด ปีนะฮะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ถนัดเท้าขวาแล้วก็ค่าพลังการบุกนะครับ โดยรวมอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ครับ การเลี้ยงบอลโดยรวมอยู่ที่ แปดสิบห้า ฮะ การส่งบอลครับโดยรวมอยู่ที่ เจ็ดสิบหก แล้วก็ศักยภาพร่างกายอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ครับ ซึ่งสิ่งที่โดดเด่นมากๆคือความเร็วแล้วก็การออกตัวนะครับ ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบแปด และการออกตัวอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับ มี skill ทั้งหมด เจ็ด skill ครับ หก skill เนี่ยเป็น skill การเลี้ยงบอลครับ แล้วก็อีกหนึ่ง skill เป็น skill การพุ่งล้มนั่นเองนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นตัวจี๊ดของวัยรุ่นโปรตุเกสเลยฮะสำหรับตัวนี้ครับ เป็นเพียงแค่บอลขาวแต่ว่าความเร็วขนาดนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ โจเอลสัน เฟอร์นันเดสนะครับสามารถผสมด้วย scout ได้นะฮะเราสามารถไปประมูล scout Sporting Lisbon ได้นะครับ ซึ่งอย่างต่ำที่เราประมูลได้เนี่ยก็จะเป็น สาม ดาวนะครับ ราคาก็จะประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น นี่แหละฮะ แล้วก็เอามาผสมกับ dribbling การเลี้ยงบอล การออกตัว แล้วก็ความเร็วนะครับ ที่เราสามารถเล่น หนึ่ง นัด แล้วก็สามารถได้ scout ฟรีมาอยู่แล้วนะครับ แต่ก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เราจะสามารถหานักเตะคนนี้ได้นะฮะ ก็คือการสะสมบอลขาวให้ครบ สาม คน แล้วก็เอาไปเทรดนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ดูคลิปนี้เนี่ย คลิปที่ผสมบอลขาวให้ได้ สาม ตัวก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะฮะ สามารถผสมได้ถึง สี่สิบห้า แบบเลยนะครับ เลือกเอาเลยครับว่านักเตะคนไหนผสมง่าย แล้วก็ผสมซ้ำๆไปเรื่อยๆครับ จนครบ สาม ตัว แล้วก็เอาไปเทรดนักเตะคนนี้ฮะ โจเอลสัน เฟอร์นันเดสครับ นี่นะครับ โจเอลสัน เฟอร์นันเดสไม่ฟิตเลยนะครับ แต่ความเร็วจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ มาดูที่จังหวะนี้ครับ ความเร็วนะฮะ ดูครับการเลี้ยงบอลครับ โหกระชากบอลจังหวะนี้ฮะ โดนศอกเข้าไปครับจังหวะนี้โจเอลสัน เฟอร์นันเดสนะครับ วัยรุ่นโปรตุเกสนะฮะ คู่แข่งโดนใบเหลืองไปนะครับ ดูครับความเร็วฮะ กระชากบอลจังหวะนี้ แล้วก็โดนศอกเข้าไปนะฮะ ดูที่จังหวะนี้ครับ heel flick นะครับ แล้วก็จะแตะลอดขาเขานะฮะ แต่ว่าไม่ผ่านนะครับความคล่องตัวนะครับ โอ้โห การกระชากบอลนะฮะ double touch ก็มีด้วยนะครับ scissor fint ก็มีฮะ scissor fint จังหวะนี้ลอดขาคู่ต่อสู้ไปเลยฮะ นี่ครับ นี่ฮะ สุดยอดมากครับ บอลขาวนะครับ ต้องย้ำอีกทีนะฮะ ทำได้ดีมากๆนะครับ สำหรับบอลขาวนะฮะ การชิ่งบอลจังหวะนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับ ครองบอลดีมากๆนะครับ วิ่งหาช่องก็ดีอีกด้วยนะฮะแต่ว่าความแข็งแกร่งเนี่ย มีไม่มากนะครับสำหรับโจเอลสันนะฮะ ก็เหมาะสมสำหรับบอลขาวครับถ้าแข็งแกร่งกว่านี้ก็เป็นบอลดำไปแล้วล่ะครับ ยังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับอายุเพียงสิบเจ็ดปีนะฮะ การเลี้ยงบอลนะครับสามารถเลี้ยงบอลตัดเข้าในแล้วก็สร้างโอกาสให้เพื่อนๆได้ครับ จังหวะนี้ฮะได้บอลนะครับตรงกลางแล้วก็ ยิงโค้งเข้าไปนะครับ สวยมากๆครับสำหรับโจเอลสันเฟอร์นันเดสครับ ครองบอลจังหวะนี้ครับลงไปเล่นลึกก็ได้นะฮะ ลงไปช่วยเกมรับนะครับ นี่ครับ heel flick ครับจังหวะนี้ เปิดเข้าไปนะครับ ถือว่าเปิดได้ดีนะครับสำหรับเท้าซ้ายนะฮะ วิ่งทำทางได้ดีมากๆนะครับ เลี้ยงตัดเข้ามาตรงกลางฮะ ยิงติดนะครับจังหวะนี้ฮะ แต่ด้วยซ้ายยิงด้วยขวาครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับ บอลขาวนะฮะ แต่หนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงเข้าไปเลยนะครับจังหวะนี้ มาดูที่จังหวะนี้ครับ heel flick ไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็แตะหนึ่งสองครับหลบแบ็คขวาไปได้สบายเลยครับจังหวะนี้เสียดายนะครับที่การจบสกอร์น้อยไปหน่อยนะฮะ ไม่งั้นลูกนี้ก็อาจจะเข้าได้นะครับสำหรับการโค้งลูกนี้ฮะ มาที่จังหวะนี้ครับโห scissor fint หลบไปหนึ่งทีครับ นี่ฮะเลี้ยงตัดเข้าในครับ โดนบล็อกได้นะครับจังหวะนี้ ไม่เป็นไรครับทำชิ่งครับกับกองกลางฮะ กองกลางแทงบอลขึ้นไปข้างหน้าครับแต่ด้วยซ้ายเรียบร้อยเลยครับยิงจังหวะนี้นะฮะ เอ็มบัปเป้แทงบอลขึ้นมาครับสอดขึ้นมายิงได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ปั่นโค้งเข้าไปเลยครับเรียบร้อยฮะ สิบนาทียิงไปสองลูกนะครับจังหวะนี้ โจเอลสันเฟอร์นันเดสนะครับ แล้วก็มาดูที่จังหวะนี้ครับ scissor fint หนึ่งทีครับแล้วก็ยิงติดคู่แข่งนะครับแต่ว่าบอลฉลับเข้าไปนะครับสิบห้านาทียิงไปสามลูกฮะแฮตทริกไปเลยครับ มาดูการเทียบความเร็วระหว่างเอ็มบัปเป้กับโจเอลสันเฟอร์นันเดสนะครับ เอ็มบัปเป้เป็นบอลดำนะครับค่าพลังสูงสุดถึงเก้าสิบเก้านะฮะ โจเอลสันค่าพลังแปดสิบแปดนะครับแต่ว่าความเร็วสูงถึงเก้าสิบแปดเลยนะฮะความเร็วเมื่อเทียบกับเอ็มบัปเป้ก็ถือว่า ไม่ได้หนีกันมากครับสูสีคู่คี่ครับในอนาคตอาจจะเป็นบอลดำก็ได้นะฮะสำหรับโจเอลสันเฟอร์นันเดสครับอาจจะได้มีโอกาสย้ายมาทีมใหญ่ๆแล้วก็ค่าพลังก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้นกลายเป็นเกรดบอลที่สูงขึ้นนะครับสำหรับโจเอลสันเฟอร์นันเดส เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวโจเอลสันเฟอร์นันเดสตำแหน่งปีกซ้ายค่าพลังแปดสิบแปดที่เป็นบอลขาวนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ PREE PES นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะครับขอบคุณครับ